Draw
พี่ครับ การ์ดใบนั้นอย่าเพิ่งรีบใช้เลย เก็บไว้บนมือเพื่อรอโอกาสเหมาะๆจะดีกว่านะ
ขอบใจนะอาคาสกิ เอาแบบนั้นแหละ แต่ว่า ศึกนี้ยังไงมันก็ยังน่าเบื่อ Charge and Draw อิเล็กตรอนนินจาชิเดนไปที่ช่องขวา ใช้ความสามารถของชิเดน Cyber Analysis จ่ายหนึ่ง gauge ทิ้งการ์ดที่มีชื่อว่าวิชานินจาหนึ่งใบในมือ จากนั้นจั่วการ์ดสองใบ ของนินจามายาคาชินโคจิไปช่องกลาง ขอดูการ์ดบนมือของนายหน่อย
ข้อมูลนั้นเหนือกว่ากลยุทธ์ใดๆ วิชานินจามายา เนตรพันลี้
<laughs> เริ่มการตอนเล็กตอนน้อยแล้วเห็นไหม โดไอผู้นี้ไม่มีอะไรจะต้องปิดบัง อยากดูก็เชิญตามสบาย
หน้าการ์ดกับหลังการ์ดแทบจะไม่ต่างกัน เป็น deck ที่น่าเบื่อไม่แพ้ตัวนายเองเลยนะว่าไหม
ว่าไงนะ
การต่อสู้กับนายเนี่ย มันช่างน่าเบื่อจริงๆ เสียเปล่าทั้งเวลาแล้วก็แคลอรี่
แว่นของนักสู้สัญญาส่องแสงแล้วค่ะ หน้าตาชั่วร้าย วางแผนบางอย่างอยู่แน่นอนเลยค่ะ นี่เขาจะเลือกวางกับดักแบบไหนกันแน่คะ
ชิเดนโจมตีใส่กาเอลคอก้า
ข้าน้อยจัดการเอง
โกเอลคอกา
คาจินโคจิโจมตีใส่ไฟเตอร์
ระบำมังกรเพลิง จงเผาผลาญศัตรูเบื้องหน้า
<laughs> แค่นี้ขำๆว่าไงนะ
Final Phase กระบวนท่าลับค่ายกลสังหาร
อ๋อไม่ตายเหรอ
เซต
นี่เป็น Final Phase แล้วแท้ๆแต่ดูเหมือนการ์ดใบนั้นจะยังไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับ
ค่ายกลสังหาร เป็นการ์ดไม้ตายแบบวางในสนามที่เป็นเอกลักษณ์ของคาตานะเวิลด์นะ
เป็นการ์ดที่ต้องใช้คู่กับการ์ดน่ะ กระบวนท่าลับด้วยน่ะ การ์ดกระบวนท่าลับแต่ละใบก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานต่างกัน ดาวตกเป็นการ์ด item ทลายดวงดาวเป็นเวทมนต์ ส่วนเขี้ยวจันทราเป็นการ์ดไม้ตาย
เปลี่ยนวิธีสู้ไปตามการ์ดของอีกฝ่าย เรียกได้ว่าเป็นการโจมตีสวนกลับ
เดาแผนการเล่นของอีกฝ่าย จากนั้นก็เลือกการ์ดกระบวนท่าลับมาใช้ให้เหมาะสมสินะ
เพราะแบบนี้ก็เลยตรวจดูการ์ดบนมือรุ่นพี่โดไอสินะ
คงงั้นล่ะ แต่ว่ามันไม่แน่ว่าอะไรอะไรจะเป็นดั่งใจหรอกนะ